ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy ของพฤษภเราจะไปดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร Ten of Wands คุณมีภาระอะไรที่ต้องแบกรับภาระหรือเหนื่อยเหนื่อยอกเหนื่อยใจบ้างไหมคะ Four of Swords Ace of Pentacles Four of Wands Page of Cups อืม Energy คุณเนี่ยดูเหนื่อยล้านะคะ จากการแบกรับนะคะ ภาระอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ แต่ว่า อืม ถือว่าคุณมีในเรื่องของการผ่านการเยียวยามาได้พอสมควรแล้วล่ะนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องอยู่ในช่วงของการตกผลึกนะคะ การอยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเอง ฮีลใจตัวเองต่างๆนะ อาจจะเป็นการรักษาบาดแผลในใจนะคะ หรือความไม่สมหวังอะไรบางอย่างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของพักฟื้นนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจด้วยนะคะ แต่สิ่งเนี้ยมันบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณนะ จะสังเกตว่ามีสิ่งใหม่ๆ ที่จะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ทำให้รู้สึกถึงความตื่นเต้นนะคะ ทำให้รู้สึกถึงความมั่นคง นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ หรือว่าจะบอกว่าโอเคสิ่งที่คุณได้เหนื่อยได้อดทนมาน่ะ มันส่งผลที่ดีกับคุณต่างๆมากมายนะคะ การที่จะเริ่มได้รับสิ่งดีๆ และจะได้รับข่าวดีๆบางอย่าง จะได้รับการสื่อสารติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ จากใครบางคนนะคะ หรือได้รับข่าวดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินก็ได้ที่ทำให้คุณใจฟูนะคะ มีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงนะคะในเรื่องโชคลาภก็อาจจะมีเข้ามาได้เหมือนกัน รวมไปถึงการขอโอกาสให้โอกาสในความสัมพันธ์นะคะ ใครที่อยากที่จะเข้ามานะคะ อขอโทษขอโพยขอโอกาสคุณในความรักอีกครั้ง หรือถ้าคุณจะไปขอโอกาสโอกาสใครเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่คุณจะสมหวังด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมากๆ แล้วก็มั่นคงมากๆเลยนะคะในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จ Four of Wands เนี่ย ไพ่สี่ไม้เท้านะคะสำเร็จแน่ถ้าคุณนะคะได้เริ่มอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ การงานการเงิน คุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จความตื่นเต้น แล้วก็คุณอาจจะได้เจอกับใครบางคนนะคะ หรือว่าได้ดีลกับใครบางคนที่เขามีลักษณะของความเป็นเนื้อคู่ ความเป็นโซเมทของคุณด้วย อาจจะมีการได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ การที่จะได้ ใครที่แบบเหมือนกับเคยเริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ เขาอาจจะขอ commitment จากคุณนะ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่ามีบางคนอาจจะถูกขอแต่งงานได้นะคะ ใครที่แบบกำลังจะแต่งงานหรือถูกขอแต่งงานลองคอมเมนต์มาด้วยนะคะ จะยินดีมากๆเลย เอาละนี่ก็คือนะคะอ่า energy ของพฤษภนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณอาจจะเป็นธาตุน้ำได้นั่นค่ะ นั่นก็คือมีนกรกฎพิจิก ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy จากใครคนหนึ่งนะคะ energy ของคนคนหนึ่งที่เขาจะเกี่ยวพันกับพฤษภนะคะ Eight of Cups Six of Swords The Devil Nine of Swords แล้วก็ Queen of Swords นะคะ คนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบเหมือนเคยห่างจากคุณนะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าจู่ๆก็ห่างหายไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คิดว่า โอเคเขาจะไปแสวงหาสิ่งใหม่ หรืออยากที่จะ move on อยากจะจะไปสู่สิ่งใหม่ๆก็ตาม แต่บางคนก็อาจมีเหตุจำเป็นที่เขาจะต้องมีการเดินทางไกล มีการห่างจากไปนะคะ หรือว่าเขาอยู่ไกลนะคะ แต่มันเป็นลักษณะที่แบบเหมือนกับเขาอะเดินไปจากคุณนะคะ แต่ทีนี้พอเดินไปเนี่ยตอนแรกก็อาจจะเหมือนกับมีการ move on ได้นะ แต่ทำไปทำมาเขากลับไม่สามารถ move on ได้นะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาหวนรำลึกถึงสิ่งที่เคยมีความประทับใจหลาย ๆ อย่างในตัวคุณ มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ โดยเฉพาะชาวมังกร เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบเหมือนกับหมกมุ่นในตัวคุณนะ อาจจะคิดถึงแต่คุณทั้งวันทั้งคืนนะคะ หลังที่จากได้ห่างออกมาแล้วอะไรแบบนี้ตอนแบบตอนอยู่ก็อาจจะแบบเหมือนรู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยอะไรนะคะ แต่พอห่างไปแล้วเนี่ยโอ้รู้สึกแบบมันรุ่มร้อนมากเลยนะคะ แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างในระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่เขามีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องราวนะคะ ปัญหา toxic บางอย่างนะเขาอยากที่จะเร่งเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะแบบว่าอยากที่จะแบบเหมือนกับเข้ามาจู่โจมนะคะ อาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วในขณะที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ทันตั้งตัวว่าเอาก็เขาหายไปแล้ว เขาหายไปนานแล้ว หรือว่ามีการห่างออกไปแล้ว หรือเขาเคยพูดว่าเขาไปแล้วนะ แต่จู่ๆเขาก็จะกลับมาอย่างที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มี energy ของธาตุลมมิถุนตุลกุมนี่แหละนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีเรื่องราวของการใจร้อน แล้วก็มีการตัดรอนกันไปนะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดที่ไม่ดีบางอย่างนะ หรือว่ามีแบบเหมือนกับความเอาแต่ใจตัวเองนะที่นั้นต่างคนต่างแรงต่างมีอีโก้อะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีลักษณะนิสัยบางอย่างที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ก็มีมีมีความแตกต่างบางอย่าง เช่นอาจจะ มีวัยหรือฐานะหรือวุฒิภาวะที่มันเหลื่อมล้ำกันอยู่บางอย่างนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ Queen of Swords มีใครคนหนึ่งอาจจะแบบพูดตัดหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ นี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับพฤษภ สำหรับสถานการณ์และแนวโน้มมีอะไรบ้าง The Fool มีในเรื่องของการเดินทางการปล่อยวางนะคะ Three of Cups การที่จะได้กลับมาพบปะพบเจอรวมตัว The Hierophant น่าจะมีการออขออภัยให้โอกาสกัน จริงๆนะคะ หลังจากที่ได้ไปตกผลึกต่างๆแล้วนะ สถามีการกลับมานะคะ การกลับมาของคนเก่าๆ ใครบางคนจริงๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มาอ่ามากลับมาเนื่องจากความคิดถึง ลมแห่งความคิดถึงนะคะ ที่พัดพามานั่นเอง เราไปดูเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ คิดว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบ เสียใจนะคะ มีการจบลงไป มีความรู้สึกเสียใจสิบดาบ มีอะไรที่เหมือนทิ่มแทงนะคะ มีอะไรเหมือนกับ อะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีการทำร้ายกันนะคะ ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายทางคำพูดก็ตาม นะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เออทำไมเราถูกทิ่มแทงข้างหลังแบบนี้นะ อืม เราก็เลยหันกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำได้ดี เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองและ ยืนอยู่ได้อย่างสง่างามและมีความสำเร็จเข้ามาและอะไรอย่างเงี้ย ฉันอยู่คนเดียวก็อยู่ได้แล้ว แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เหมือนกับกลับมากลับไปวนไปวนมานะคะในสถานการณ์ตรงนี้ ที่ผ่านมาด้วย มันก็เลยมีความรู้สึกว่าสองจิตสองใจว่าเฮ้ยฉันยังจะไปต่อไหม <laughs> นะคะ หรือว่าเออจะปล่อยไปดีอะไรแบบนี้นะคะ ในที่สุดอาจจะคิดว่า ฉันปล่อยวางดีกว่า นะคะ ฉันพยายามปล่อยวาง ฉันพยายามเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ฉันพยายามไม่ยึดติดอะไรและอ่าชีวิตก็ชิลสบายนะคะ แต่แล้วก็ ยิ่งปล่อยวางเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกสบายใจอยู่กับตัวเองเมื่อไหร่ เท่าไหร่นะ อีกคนนึงอ่ะเขากลับรู้สึกแบบรุ่มร้อนมากเลยนะคะ รุ่มร้อนแล้วก็อยากที่จะเข้าหา อยากที่จะเข้ามา อยากที่จะลองเชิง นะคะ แล้วก็แบบอาจจะทำเป็นเนียน ทำเป็นโกรธว่า เอ๊ะ ทำไมไม่สนใจเขา ปล่อยให้เขา อ่า ทำไมหายไป ปล่อยให้เขาหายไปอะไรก็ต่างๆนานานะคะ ก็มีการมาขอโทษขอโพย แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันต่างๆนะคะ ในนี้เราเห็นธาตุไฟด้วยนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ พฤษภ ก็ พอให้อภัยเนี่ย ก็จะอาจจะมีการมาคิดตกผลึกว่าแล้ว เอ่อ เราจะเอายังไงต่อไปนะคะ มันก็มีคำตอบอยู่ในใจเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงว่า อาจจะมีการตกลงว่าลองต่างคนต่างอยู่สักพักหนึ่งอะไรนะคะ แต่ก็มีอีกฝ่ายที่อาจจะไม่ไม่ยอมล้มเลิกนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้ได้ อย่างน้อยก็ได้พบปะพบเจอพูดคุยกันหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ <coughs> ใช่ โอกาสในการพบปะพบเจอพูดคุยการกลับมาเนี่ยมีแน่ๆนะคะ ในช่วงอีกไม่กี่วันนะคะ หรือว่าไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะ ไม่เกินสามเดือนตรงเนี้ย ก็จะมีการที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีการเอ่อมอบ สิ่งดีๆให้กันนะคะ กลับมาด้วยความคิดถึง ใครที่แบบ คิดถึงคนเก่าๆอ่ะ คนเก่าๆจะกลับมาแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครแบบโอ้ยไม่เอาแล้วคนเก่าอะไรเงี้ย จะเป็นเรื่องราวของเอ่อคนที่แบบอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ อาจจะเป็นแบบเหมือนกับ คนที่เคยรู้จักอะไรแบบนี้นะ รวมไปถึงคนอดีตชาติด้วยนะคะ ที่เขาอาจจะย้อนกลับคืนมาให้ได้ให้คุณเนี่ยได้พบได้เจอแล้วเขามาขอโอกาสความรักจากคุณนั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งนะคะ ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร I realize that no one love me like you do เนี่ยแหละ เพราะว่า <coughs> ในที่สุดเนี่ยทำไมเขาถึงกลับมานะคะ เพราะว่า เขาบอกอย่างนี้นะ ฉันรู้แล้ว ว่าไม่มีใครรักฉันมากเท่าเธออีกแล้ว Hold me tight, don't ever let me go อย่าปล่อยฉันไปอีกนะ คราวนี้ อืม ยึด ให้จับยึดฉันไว้แน่นๆเลยทีเดียว I can't unlove you no matter how hard I try ซึ่งฉันก็พยายามที่จะไม่รักเธอแล้วนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ <coughs> I love you more than you realize เพราะอะไร เพราะว่าฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ My own expectations hurts me so bad แต่ว่า มันอาจจะมีเรื่องราวของ ความคาดหวัง ในอดีตที่มากเกินไปนะคะ ฉันเป็นคนที่แบบคาดหวังเยอะอะ พอเวลาไม่ได้ดังใจหวังก็อาจจะรู้สึกถึงว่าผิดหวังอย่างรุนแรง ในตอนนี้เขาอาจจะคาดหวัง <coughs> จากตัวคุณก็ได้นะคะ ในการที่จะกลับมาคืนดี ต่อไปนะเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ความลับที่อยู่ในใจของเขา มีความลับอะไรซ่อนอยู่ You were the best thing in my life เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยทีเดียว นั่นไงทำไมฉันถึงกลับมา Sometimes I stay awake thinking about you เพราะว่าฉันคิดถึงมาก บางทีก็นอนไม่หลับ เพราะคิดถึงนั่นเอง We both know I'm not the one for you แต่ฉันก็ยังมีบางอย่างที่ติดอยู่ในใจนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราต่างก็รู้ว่า เอ๊ะ เราไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกันหรือเปล่า หรือฉันไม่ใช่สำหรับเธอไหม I wish I could take back my words แล้วฉันก็อยากจะถอนคำพูดบางอย่างที่เคยพูดไม่ดีกับเธอด้วย I want to be more than friends ฉันอยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนนะ อ่า นี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขา ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อความนะคะ ดูถึงเส้นทางแห่งความรักนี้ให้กับพฤษภกัน all tied up มีอะไรที่ดูแบบเหมือนกับอึดอัดหาทางแก้ไม่ได้หรือเปล่า Divine Masculine Missing piece argue Stateful argument Make a decision แล้วก็ Con- unconditional love นะคะอืมเหมือนกับคนที่มีพลังงานของผู้ชายนะคะ อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดตอนนี้ว่า เอ๊ะ จะทำอะไร มันยังหาทางแก้ไม่ได้ หาทางออกไม่เจอนะคะ อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดว่าจะเดิน เดินไปยังไงต่ออะไรแบบนี้นะคะ อืม เพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาไง ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ missing piece แต่ด้วยความรู้สึกที่ว่ามันคิดถึง ด้วยความรู้สึกที่เหมือนอะไรบางอย่างที่หายไป ขาดหายไป เหมือนภาพจิ๊กซอว์ที่หายไปตรงเนี้ยนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจนะคะ ทำให้ตัดสินใจที่จะต้องกลับมานะ ความสัมพันธ์นี้เคยมีปัญหาเรื่องของการใช้คำพูดต่างๆนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งถกเถียง โต้แย้งกันอย่างเคร่งเครียดนะ แต่ก็ระวังเหมือนกันว่า เอ่อในการพบเจอกันเนี่ย บางทีมันเป็นอะไรที่มันมีจุดที่ขัดแย้งได้เหมือนกันนะคะ unconditional love เหมือนกับแบบ เออ มันต้องมีการเรียนรู้ในเส้นทางนี้ที่จะรักอย่างไร้เงื่อนไข รักที่จะไม่แบบ <coughs> คาดหวังหรือว่าตัดสินอีกฝ่ายหนึ่งจนเกินไปนั่นเอง ถ้างั้นเราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับพฤษภนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร past life relationship คนในอดีต อืม คนในอดีตจะมีการวนกลับมานะคะ รวมถึงคนในอดีตชาติเนี่ยแน่นอนเลย อี พี นี้เป็น อี พี แห่งคนในอดีตกลับมานะคะ Haunted by your ex อ่า มันยังมีการตามมาหลอกหลอนนะ ตามมามีบทบาทเสมอ แม้แต่ในความคิดถึงความฝัน อ่า True love นะคะ เป็นความรักแท้ด้วยนะ เป็นความรักแท้ที่ให้กัน อันเนื่องจากแบบบางทีห่างกันไปแล้วก็รู้สึก lonely นะคะ เหงามากๆนะคะ deception มันยังมีอะไรที่ดูเหมือน ยังดูคลุมเครืออยู่นะคะ ยังดูเหมือนยังหาทางออกไม่ค่อยเจอคลุมเครือดูมีอะไรที่ยังดูปิดบังซ่อนเร้นบางอย่างนะคะ หรือว่ามีระยะทาง ทีนี้เราก็จะไปดูกันนะคะว่า เอ่อ Angel ให้คำแนะนำว่าอะไร Angel นะคะ ก็อยากจะบอกว่า playfulness express your love give your relationship a chance นะคะ let your friends help you แล้วก็ chemistry ก่อนอื่นเนี่ย Angel ก็บอกว่าคุณสองคนน่าจะมีเคมีที่ตรงกันอยู่นะ เพราะบางทีก็ดึงดึงดูดกันไง แบบว่าห่างกันไปก็จะดึงดูดกันกลับมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัญญาณตรงนี้นะคะ อาจจะลองปรึกษาเพื่อนๆนะคะ หรือผู้รู้ดูนะคะว่า เอ๊ะ ควรไหมในการที่จะกลับไปนะคะ ลองให้ทัศนะของหลายๆคนเข้ามาร่วมด้วยก็ได้นะคะ คือในคำแนะนำเนี่ย บางทีก็เป็นลักษณะที่ว่าฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ แต่ในบางครั้งเนี่ย การฟังจากผู้อื่นที่เขาหวังดีปรารถนาดีกับเรานะคะ หรือว่าฟังผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็อาจจะช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่าอาจจะแบบเกิดการลังเลว่า เอ๊ะ ควรจะให้โอกาสไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ ควรจะแสดงออกอย่างไรนะคะ สำหรับถ้าเป็น Angel เขาบอกว่าลองให้โอกาสดูอีกครั้งก็ได้นะคะ ลองแสดงออกซึ่งความรักด้วยความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจกลับไป แต่ว่าเหมือนอย่างไม่คาดหวังอะไรมากอ่ะ เอ่อ อย่าไปยึดติดให้เหมือนกับว่าโอเคมันก็ อืม เป็นเหมือนเด็กที่ ที่ให้อภัยต่อกันนะคะ อย่าไปถือโทษเคร่งเครียดกันมากนัก ถ้าสิ่งนั้นแบบไม่ได้แบบเออทำร้ายร่างกายหรือจิตใจกันอย่างรุนแรงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็อาจจะลองให้โอกาสได้นะ แต่ถ้าถึงขั้นทำร้ายจิตใจร่างกายเนี่ย มันก็คิดว่ามันตรงนี้เนี่ยต้องปรึกษาในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญละ เราไปดูนะคะว่าข้อคิดคืออะไรที่จะสำหรับพฤษภ You don't need to know now บางเรื่องนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ก็ได้นะ แต่เหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะมาในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ ในเส้นทางที่คุณเดินอยู่ตอนนี้ Stop caring what other things ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ อาจจะมีการที่ฟังใครบางคนนะมันโอเคนะ แต่แบบถ้าแคร์กับทุกความคิดความรู้สึกของคนทุกอย่างมากเกินไปก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรเลือกฟังด้วยนะคะ ส่วนว่าคนที่เข้ามาตัดสินเราตรงนั้นเราอาจจะแบบเหมือนกับไม่ต้องไปใส่ใจมากมายนักนะคะ The the answer is yes นี่ก็คือคำถามในใจนะคะ ว่าอ่าพฤษภเนี่ยมีมีอะไรที่อยู่ในใจที่ค้างๆอยู่ในใจที่ถามวนเวียนอยู่ในหัวมานานแล้ว เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยคำตอบคือใช่นะคะ และ learn to say no นี่หมายถึงว่ารู้จักในการปฏิเสธบ้างนะ บางครั้งพฤษภอาจจะเหมือนกับว่า ไม่มีไม่ได้สร้าง boundary ให้กับตัวเองหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับแบบว่าใครเข้ามาหรือ อ่าใครที่ทำร้ายเราแล้วเราไม่มี boundary เนี่ยมันจะเป็นการทำร้ายตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่หรือว่าปฏิเสธบ้างนั่นเองสำหรับพฤษภ นี่ก็คือเรื่องราวของพฤษภคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ ทั้งแบบ ไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ดวงดาวนะ แล้วก็คุณสามารถติดต่อนะคะ สมัครเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เปิดคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะ ใครที่ต้องการ สร้างรายได้พิเศษนะคะ หรือว่า คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ เพื่อดึงดูด คนที่คุณรัก คนที่คุณต้องการให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายด้วยการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นเอง และคอร์สใหม่ล่าสุดคือนะคะควอนตัม นะคะ เป็นคอร์ส โทรจิต telepathy นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารทางโทรจิตกับใครบางคนที่เราไม่อยากที่จะแบบ เคลื่อนไหวอะไรมากมายนะคะ แต่ใช้การ สื่อสารทางจิตได้นะคะ ทางในเรื่องของจิตใจ อันนี้ก็จะไปทางจิตวิญญาณนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจก็ลอง ทักทายเข้ามานะคะ ทางไลน์ที่ได้ให้ไว้นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ